ทีนี้หน้า ยี่สิบแปด เนี่ย ก็จะเป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของ compound adjective นะคะอ่ะ มาดู compound adjective กันบ้าง เดี๋ยวเจ๊จะพาน้องๆ เนี่ยดูข้อที่ หนึ่ง ก่อน ข้อ หนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่า a dining room which has four seats คือสมมติว่าเราอ่ะไปเจอห้องห้องหนึ่งแล้วเราก็บอกว่าเนี่ย เฮ้ย dining room คือห้องทานอาหาร นี่คือห้องทานอาหารที่มีที่นั่งอ่ะอยู่สี่ห้อง แต่ว่าสมมุติพวกเราบอกว่าเราอยากจะพูดมันให้เป็นคำนามอะคือเราไม่อยากแบบมาอธิบายให้คนอื่นฟังว่าแบบห้องทานอาหารซึ่งมีที่นั่งสี่ที่เราไม่อยากพูดยาวแบบเนี้ย เราขอคำนามสั้นๆ จบได้ไหมห้องกินข้าวมีสี่ที่นั่ง อยากพูดแค่เนี้ยทำไงดี เราก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบนี้นะ อ่ะ อันดับแรกเด็กๆมองหาคำนามให้เจอ คำนามหลักของเราอะคำนามหลักของเราคือ dining room ถูกปะ ห้องทานอาหาร ส่วนไอ้ which has four seats เนี่ย มันเป็นเหมือนตัวที่เข้ามาขยายว่าห้องนี้มีสี่ที่ เราเลยเอาส่วนขยายนำหน้าก่อนเลย เด้อนางเดอเด้อเด้อนางเดอกลายเป็น a four ขีด seated ใส่เข้าไปแบบนี้ เติม ed เข้าไปให้มันกลายเป็นรูป adjective นะ a four seated แล้วค่อยตามด้วยคำนามก็คือ dining room dining room จบเรียบร้อยสวย กลายเป็นคำนามหนึ่งคำ เนี่ยจัดเป็นคำนามหนึ่งคำแล้วนะ งั้นน้องก็จะถามเจ๊ว่า เจ๊อ้าว งั้นอย่างข้างบนอย่างเงี้ย ยังไม่ใช่คำนามเหรอ ไม่ใช่ อันเนี้ยคือคำนามหนึ่งคำก็จริง แต่ตรงเนี้ยมันมีกริยาเห็นปะ ถ้ามีกริยามันจะเป็นประโยค แต่จะเป็นประโยคที่ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอันนี้อีกทีหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งแยกไปนะ แต่มีกริยาคือมันเป็นประโยค ไม่ใช่แหละ แต่ถ้าเราจะทำเป็นคำนามเนี่ย สังเกตดิ มันไม่มีคำกริยาสักตัวเดียวเลย ใช่ไหมนี่คือความต่างนะคะ แต่ถามว่าแล้วคำนี้กับคำนี้ใช้แทนกันได้ไหมเจได้ ความหมายเดียวกันไหมเจความหมายเดียวกัน แค่เขียนคนละรูป โอเค อ่ะ จดไป